สดีค่ะ ทุกคนคงจะรู้กันแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะการลดน้ำหนักนะคะ มันมีวิธีการทำอยู่เนาะและมันมีหลายปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลว่าน้ำหนักเราจะลดหรือว่าไม่ลดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรือเรื่องการออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันมีถึง 6 ปัจจัยเลยนะคะ ที่เป็นตัวบอกว่าน้ำหนักเราอะทำไมถึงขึ้น และน้ำหนักเราทำไมถึงลงนะคะ เดี๋ยวคลิปวันนี้นะคะ จะพาไปดูเลยค่ะว่า 6 ปัจจัยนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ 1นะคะ แน่นอนค่ะ ว่าย่อมต้องเป็นเรื่องอาหารนะคะ อาหารในที่นี้จะหมายถึงส่วนประกอบของอาหารที่เรารับประทานนะคะ ว่ามีส่วนของสารอาหารที่เราได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารแบบโมเลกุลใหญ่และสารอาหารแบบโมเลกุลเล็กนะคะ สารอาหารโมเลกุลใหญ่อะก็จะประกอบด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันนะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นสารอาหารโมเลกุลใหญ่ และสารอาหารโมเลกุลเล็กก็จะได้แก่พวกวิตามินเกลือแร่นะคะ เราควรได้สารอาหารครบนะคะ ระหว่างที่เราลดน้ำหนัก 2 ค่ะ กิจกรรมที่เรามีนะคะ อันเนี้ยมันแล้วแต่บุคคลเลยนะคะ ไม่ได้นับรวมถึงการออกกำลังกายเนาะ บางคนมีกิจกรรมการทำงาน การใช้ชีวิตที่ค่อนข้างใช้พลังงานมากนะคะ บางคนอยู่ออฟฟิศใช้พลังงานน้อยเนาะ อันเนี้ยส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เราแอดเพิ่มเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายว่ายน้ำโยคะนะคะ เวทเทรนนิ่ง คาร์ดิโอ พวกนี้เนาะ ก็เป็นตัวสำคัญนะคะ ที่จะบอกว่าการมีกิจกรรมของเราต่อวันนั้นสมดุลกับพลังงานที่เราใช้หรือไม่นะคะ และสมดุลกับพลังงานที่เราได้รับไหมนะคะ ถ้ากิจกรรมเยอะแต่พลังงานน้อยนะคะแน่นอนเราก็ต้องผอมนะคะ แต่ถ้าเราดันกิจกรรมน้อย แล้วได้รับพลังงานจากอาหารได้ปริมาณมากนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะน้ำหนักขึ้นนะคะ 3 ค่ะ นิสัยและเวลาของการกินนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยบอกว่า เราจะอ้วนง่ายหรืออ้วนยากนะคะ นิสัยการกิน เช่น บางคนมีนิสัยเสียดายนะคะ เห็นอะไรอยู่ในจานเป็นไม่ได้เนาะ จะต้องกินให้หมด กินให้เรียบนะคะ ฝากเก็บตกอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย เป็นนิสัยเบื้องต้นเลยนะคะ ที่ทำให้เราน้ำหนักขึ้นนะคะ กับเวลาในการกินส่วนใหญ่นะคะ เราจะแนะนำว่าให้เรากินอาหารภายในระยะเวลาไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะคะ และในอีก 12 ชั่วโมงที่เหลือของวันไม่ควรรับประทานอะไรนะคะ อันนี้คือขั้นน้อยสุดนะคะ แต่สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ อาจจะต้องมีการทำ IF นะคะ หรือการบีบระยะเวลาการกินให้สั้นลงในแต่ละ 24 ชั่วโมงของวันเนาะ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญในระยะเวลาที่เราไม่ได้ทานอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกนะคะ แต่ถ้าใครชอบกินตลอดเวลานะคะ ก็จะเป็นตัวแปรหลักเลยนะคะ ที่ทำให้อ้วนง่ายค่ะ 4 ค่ะ mindset เนี่ยเป็นความเชื่อและความเข้าใจส่วนตัวนะคะ ที่เราได้รับมาจากประสบการณ์คำพูด สื่อต่างๆเนาะ แล้วก็การเรียนรู้นะคะ ชั่วชีวิตของเราทำให้เรามีชุดความเชื่อนะคะ บางคนมีชุดความเชื่อว่า อ๋อ ถ้าอายุขนาดเนี้ยต้องอ้วนแล้วสินะ <laughs> บางคนมีชุดความเชื่อว่า ถ้าฉันเป็นพนักงานออฟฟิศฉันก็ต้องอ้วน อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ละคนมีชุดความเชื่อไม่เหมือนกันเนาะ และชุดความเชื่อนี้แหละค่ะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความอ้วนหรือไปสู่ความผอมได้เลยนะคะ บางคนนิยามตัวเองดันเชื่อไปเลยค่ะว่าตัวเองอ้วน ในขณะที่บางคนนะคะ ก็เชื่อเสมอค่ะว่าฉันเป็นคนหุ่นดี เลยทำให้กินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะ ส่วนใหญ่ mindset จะเป็นตัวค่อนข้างหลักเลยนะคะ นอกจากเรื่องอาหารการกินแล้ว ที่จะปรับเมตาบอลิซึมของเรา ที่จะปรับร่างกายของเราให้อ้วนหรือผอมได้เลยค่ะ 5 นะคะ การนอนค่ะ การนอนก็เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ สำหรับการลดน้ำหนัก คนที่นอนไม่มีคุณภาพนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เต็มอิ่มนะคะ ระยะเวลาในการนอนสั้น นอนแล้วยังรู้สึกว่าตื่นขึ้นมามีความเหนื่อยอยู่นะคะ พวกเนี้ยทำให้ฮอร์โมนการเผาผลาญปกติเสียสมดุลนะคะ และเป็นสาเหตุของความอ้วนได้ง่ายค่ะ
ข้อ 6 นะคะ ความเครียดค่ะ ความเครียดเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ของการลดน้ำหนักที่จะทำให้ลดสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ ถ้าเราไม่ขจัดความเครียดนะคะ ตัวนี้จะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้มีการสะสมไขมันที่พุงเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะลดน้ำหนักค่ะ เราไม่ควรเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเครียดจากอาหารที่เปลี่ยนไป เครียดจาก activity นะคะ ที่เปลี่ยนไป เครียดจากการถูกจำกัดการกินนะคะ หรือถูกจำกัดทั้งปริมาณ ทั้งสัดส่วน ทั้งระยะเวลานะคะ อันเนี้ยเราไม่ควรเครียดนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง และไม่ควรที่จะไปกดดันเนาะ ว่าแบบเมื่อไหร่จะลง ทำไมยังไม่ลงสักที <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำหนักยิ่งไม่ลดเข้าไปใหญ่นะคะเนาะ สิ่งที่ช่วยเรื่องความเครียดนะคะ ก็คือการพยายามทำใจให้สบายนะคะ อันนี้เป็นจุดที่1 จุดที่2ค่ะ สำคัญเลยก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายทำให้เราหลั่งสารแห่งความสุขนะคะ หรือที่เรียกว่า เอนโดรฟินนะคะ ออกไปก็จะฟินเนาะ ฟินเสร็จความเครียดก็จะลดลงนะคะ พอเครียดลดลงความสำเร็จในการลดน้ำหนักก็จะยิ่งมีมากขึ้นนะคะ 6 ปัจจัยเนาะ สำหรับวงจรของสุขภาพที่ดีนะคะ ถ้าเราดูแลทุกด้านนะให้ครบนะคะ รับรองเลยค่ะ นอกจากคุณจะรูปร่างสวยสุขภาพยังดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ